เสียงกรี๊ดที่มอบให้นะฮะ ก็ก่อนอื่นนะครับ กะกรี๊ดไม่พักเลยเนาะ <laughs> ขออนุญาตแนะนำตัวอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมโตโต้ธนเดชนะครับศิลปินนักแสดงจากช่องวัน 31 นะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีทุกคนที่อยู่ด้านบนด้วยนะครับสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวอุบลราชธานีด้วยนะครับดีใจมากเลยที่วันนี้ได้มาเจอทุกคนนะครับเพราะว่า น้อยครั้งมากที่โต้จะได้มาที่นี่ใช้คำว่าไม่เคยเลยดีกว่าเพราะว่าไม่เคยได้มีโอกาสมาเที่ยวด้วยครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาเจอทุกคนพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับแล้วก็ระหว่างทางที่เดินมาเวทีเนาะก็จะเห็นหลายๆคน พูดถึงตลอดเลยว่าได้ดูละครด้วยเรื่องซิ่นลายโซ่อะไรเงี้ยผ่านทางช่องวันมีใครได้ดูละครเรื่องซิ่นลายโซ่บ้างไหมครับ ขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมเอ่ย วันนี้ดีใจที่ได้มาถึงถิ่นชาวอีสานทุกคนเพราะว่าโดยส่วนตัวต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นคนที่ชอบภาษาอีสานมากๆอยากจะเว่าอีสานเนาะ แต่ว่าก็พูดได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ว่า แค่ได้มาเจอพี่ๆน้องๆชาวอีสานทุกคนก็ดีใจมากแล้วนะครับแล้วก็ดีใจที่ชาวอุบลราชธานีนะครับผมเป็นแฟนๆของละครเรื่องซิ่นลายโซ่กันเยอะมากๆนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะเอาเพลง ประกอบละครนะครับมาฝากด้วยนะครับเป็นเพลงที่ไข่มุกรุ่งรัตน์นะครับเป็นคนร้องเอาไว้นะครับกับเพลงฮักที่ใจอยากพ้อครับผมมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับ ถ่ายทุกคนเลยนะครับ อยู่ใส่นอไปอยู่ใส่นอ หู อยู่บ่ ว่าขึ้นน้ำลายโชคชะตา จึงแม่นใจร้ายพัดไปตรงใส่นอใจ ดวงนั้น อยู่ทางนี้ ใจยังเฝ้ารอ ยัง คือต่อต้องมีสักวัน ถึง มือนี้ฟ้าปีตากันแต่ใจ ยังฝัน สู่เศร้า สู่แลง อยากพอเด้ อยู่ใส่นอ หากที่ใจอยากพอ มือนี้ อยู่ใส่ อยากพอเด้ สิพาหัวใจ ขึ้นรถสายหักลายไปเบิ่งไปแยงถ้าก่อนได้ อย่าเฝ้านี้จากสิพาฝันไปฝากคนใจฮัก แพงสิเสความขึ้นฮอดแห้งแห้ง เป็นลายแทงตามหาฮัก จนเจอ ได้ยินบ่ ได้ยินบ่นอ ยังเฝ้ารอมือห่วมผ้าเทา ยังท่าคองได้นั่งแนมดาวได้ถามข่าวความฮัก อยู่เด้ออยากกอดคัก อยากนอนตา คัก อยากบอกฮัก ถ้าเฮาได้เจอ วอนลมพา ฝากฟ้านำเด้ออย่าให้ฮักเกิดจนใจเบิด แห่ เอาเสียงด้านล่างดังๆหน่อยได้ไหมนะ ฝากไว้ด้วยนะครับกับทางช่องวัน 31 นะครับยังมีละครอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่กำลังถ่ายทำอยู่นะครับ อยากพอเด้ อยู่ใส่นอฮักที่ใจอยากพอ มือนี้อยู่ใส อยากพอเด้ สิพาหัวใจ ขึ้นรถสายหักไหลไปบังไปแยงถ้าก่อนเด้ออย่าเฝ้านี้จากสิพาฝันไปฝากคนใจหัก แพงสิเสความขึ้นฮอดแหงแหง เป็นลายแทงตามหาหัก จนเจอ สิเสความขึ้นฮอดแหงแหง เป็นลายแทง ตามหา หัก จน เจอ ขอบคุณครับ